ใส่เบ็ดเนี่ยปูตัวละโลก็ได้
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวเอาไว้สิพาเบิ่งวิถีอีสานเนาะค่ะ
ตัวละ 5 ขีด 6 ขีดแห้งได้หลาย
มื้อนี้ เพิ่นมาสอน เหยื่อไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเป็นปูนาน้อยเนาะ ไปเบิ่งวิธีการว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ น้ำหลายปูนาก็หลายเนาะค่ะเนาะ ไปติดตามพร้อมกันค่ะ
หลายพวดเฮ้ย
พี่น้องหอยอีหยังหอยเชอรี่ติ
โอชิลี่
โอ้ปูน้อยมาอยู่ในนี่อีหลี
เฮ้ย
นี่
มา
นี่นี่ ที่หาเหยื่อไปใส่ด่างพี่น้องเบิ่ง ลูกผสม ปูกับหอย
น่ะ
พี่น้อง
นั่น
หอยเชอรี่ติเหรอ
หัวชิลี่
พูน่ะเยอะมาก
พุ่น หลายโพด
โอ้อยู่ในกล่องไม่เห็นนะคะพี่น้อง มันบ่มีหอยนะหอยปังติเหรอ
บ่ายบ่มี
สูญพันธุ์ไปแล้วติ
หอยหน้าแห้งหายาก
พี่น้องเพิ่นสิสอน สอนอหย่างก็เฮ็ดเนี่ย
สอนอีปูน้อย
สอนปูน้อยไปใส่อัน
ไปใส่เบ็ด
เป็นเหยื่อ
เป็นเอียใส่เบ็ด
ไปใส่เบ็ด นี่พี่น้อง เบิ่ง นี่ก็เป็นร่องน้ำเนาะ ไหลตลอด ป้านอัน มัดกัดไว้ ไปดูกัน
อ๋อ เด้อ เนี่ยสอนอีปูน้อยไปใส่เบ็ด
<laughs> หอยกระไรเพราะหอย ไหนดูซิ
นั่นมีหอดผักหอย
ปูยังน้อยๆอยู่เนาะ หอยสีดำมันกะแม่นเชอรี่ติเนี่ย
หอยชิลี่
อ๋อ ไป
มีแต่หอยชิลี่หลายๆ
บ่เอาติเบิ่ง เด้ปูน้อยปูน้อย
น้อยโพด
เด้
เวลาเขาไปเสียบมันก็ตาย
ปูมันน้อยโพด อันนี้ก็หอยพี่น้อง ก็ได้ขยายพันธุ์แล้วก็เยอะซะเหลือเกิน น้อยเกินไป เอากระปุ
น้อยโพด ตัวน้อยหลาย
ช่วงนี้ปูกำลังมันเนาะ
กำลังมัน
กินแซ่บ ไปจ้ะ ใส่เบ็ดได้ปลาอย่างเนี้ย
ได้ปลาคอ
ปลาคอปลาช่อน
ปลาช่อน
<laughs>
น่ะมีแต่ปูน้อย
มันน้อยโพด
น้อยโพด
บ่เหมาะ
มันบ่เหมาะ เวลาเอาไปเสียบเบ็ดมันก็ตาย
ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้จะพอดีเลย
นี่
ตัวละอัน เบ็ดเลยติซ้ำนี่
ตัวละเบ็ดนี่ตัวซ้ำนี่
อ๋อจ้ะ
ครับอีปู
ไอ้ถือให้
ถ้าอีปูตัวใหญ่มันก็ได้ปลาตัวใหญ่
โอ้ ฟางสั่นติ ไปตามร่องน้ำค่ะ
อีปูตัวน้อยมันก็ได้ตัวน้อย
มื้อนี้ให้ยายเตี้ยเป็นพระเอก หาอยู่หากินวิถีอีสานพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหาแล้วสิได้กินเลยเด้อค่ะนี่ เอาไปเฮ็ดเหยื่อใส่เบ็ดเพิ่นว่า เป็นยังไง ได้ไหม อู้หอยไหม
เนี่ย นี่ไม่ได้ตัวซ้ำเนี่ยเนี่ยใส่เบ็ดอ่ะ
อ๋อ จ้ะ เมื่อกี้มันน้อยโพด
น้อยโพด
หอยนี่บ่เอาเลย
หอยบ่เอาให้ไว้ถ้ามันแพ้
<laughs> แค่เร็วเถอะดอก
เออ
นี่กระน้าเขาพี่น้องงามงามค่ะกำลังแตกรวง สวยเลย โอ้นี่ก็แม่นเบ็ดเพิ่นตัวนี้ เบ็ดห้าง
เบ็ดห้าง
ใส่เบ็ดน้ำให้นะพี่น้อง ไปตามไป เป็นร่องน้ำ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย บ่อึดน้ำ
หลายโพด
เหลือพร้อม
น้ำ
<laughs> ไม่ป้ายพี่น้อง ได้ไหมหอย แต่ว่าก็ก้อยแซ่บเด้หอยเนาะ
แซ่บแล้ว มีแต่ปูตัวน้อย
น้ำใสเร็วๆ โอ้ยได้ตัวเดียว
ตัวเดียว
ไป ต่อ ลากยาวหน่อยเปียง น้ำมันไหลมันก็ใสเร็วเนาะ ได้อยู่หนึ่งตัว ไหลเลยพี่น้องมันต้องเป็นปูน้อยเพิ่นบ่เอา บ่เหมาะกับเฮ็ดเหยื่อเบ็ด ตะกี้มีแมงกีซ้อนมาไงแต่ซุมื้อบ่เห็นเลย สูญพันธุ์ไปแล้ว
มันที่ซ่อนหายากซุมื้อนี้ปีกายนี่เขาเอาอันนั้น เขาเอา เห็นไหมเขาเอาเทปมาต่อเอาแม่
เทพยังไงเสียงเหรอ
เสียงมันน่ะ
โอ้ เฮ็ดได้อยู่ติ
ได้แล้วเขา ที่ซ่อนมันห้อง
เหมือนต้อนกกันติ โอ้
เหมือนกับต้นนกนี่ล่ะ
ว่าอีกละตอนแมงกีซ้อนน่ะพี่น้องวางซั่น
ก็ต้นนกไก่หน้าเนี่ย
อันใส่เดือนนี้บ่เอาละติซุมื้อนี้เปลี่ยนมาเป็นปูติ
บ่ ที่ขั้นเสียบเงีย
ได้มื้อละหลายบ่จ้ะนี่เช้าไปยามเบ็ดอะ
เอามาเช้านี่ได้ปลาค่อสองตัวให้ข้าวเต่าตัวหนึ่ง
แบ่งกันกิน
แบ่งกันกิน
หุ่นลากยาวเลย
แต่ปลาค่อตัวละโลก็ได้ผู้ได้ล่ะใส่เบ็ดเงี้ยปูอ่ะ
<laughs> ใส่เบ็ดอะ บ่หลุดติ
บ่ ใส่เบ็ดเงี้ยปูตัวละโลก็ได้
เกะ
ตัวละ5 ขีด 6 ขีดแห้งได้หลาย
บ่แม่นน้ำมันขวัญมันโอ้ได้มีฮอด เขียดน้อย เขียดอีโม่น้อย หอยโข่งมันต่างกันกับหอยเชอรี่จั่งใดเนี่ยแต่มันคือสีเดียวกัน อันนี้มันปากกว้างใช่ไหม
มัน อันนี้ปากกว้างอันนี้มันจีเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม ถ้าหอยตัวหอยปังมันจีตัดออกมาจังซี่ เนี่ย
ปากมันจะแคบกว่านี้
ปากที่แคบกว่านี้
แต่มันเป็นสีดำตะกี้ ถ้าหอยเชอรี่มันลักษณะเด่นก็ปากกว้างสีน้ำตาลเนาะ
สี แม่น
อันนี้มันอยู่น้ำขี้โคลนมั้งมันเลยดำ <laughs> มันเหมือนหอยปังอ่ะ
บ่มันตั้งสีนี่เอง ปัดหอยหน้าปัดเป็นเหลี่ยมได้ปะเนี่ย
โอ้ยน้ำบ่อึดบ่อยากช่วงนี้ แล้งก็แล้งโพด
บนท่วมก็ท่วมบนแรงก็แรงี
ไม่ม หมดแล้ว
หมดแล้ว ที่ไปทางหน้าคนมัน
ไปพี่น้องเพิ่นสิไปหาต่อแล้วเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งวิถีอีสาน ชนบทอำเภอสีชมพู
<laughs>
เบิ่งปลาเขาก่อนจบคลิปพี่น้องเลย อันนี้เพิ่งดำที่หลังแต่ว่าก็ได้อายุเขาเนาะ สวยมากเลย แตกรวงพร้อมกัน เกสรข้าว ไปพี่น้องเข้าบ้านเขา เอาไว้ลงมาอันส่งเขาพ่ออยู่ทงนาไปวัด ไปตักบาตรเทโวหลังวันเข้าพรรษามาค่ะ พอดีหน้าเพิ่นมาสอนนั่น ปูเบิ่ง น้ำเขาไหลตลอดเนาะเขาก็เลยไล่น้ำมัน ที่เพิ่นสอนเมื่อกี้น้ำก็เลยใสเร็วค่ะพี่น้อง ดีดี แต่ว่าทางใดน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ ใสละ ไปเข้าบ้านกันค่ะเจอกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ